ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ I am Ekka Channel ครับ วันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างติดตามชมกันได้เลยครับ วันนี้มีข่าวกลุ่มนักเรียนเลวครับ มาแล้วครับ ขึ้นรถแห่ไล่รัฐมนตรีว่าการศึกษาครับ นักเรียนร่วมชูสามนิ้วกันคึกคักครับ นักเรียนเลวมาแล้วครับ ขึ้นรถแห่ไล่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการครับ นักเรียนตามโรงเรียนเป้าหมายร่วมชูสามนิ้วคึกคักครับ วันนี้วันที่ สอง ตุลาคมครับ กลุ่มนักเรียนเลวนัดหมายการชุมนุมแบบรถแห่ครับ เพื่อขับไล่นายณัฐพลทีปสุวรรณครับ ออกจากตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ โดยจุดเริ่มต้นคือโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ เรื่อยมาจนถึงโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ โรงเรียนเทพศิรินทร์ โรงเรียนวัดราชบพิตร ก่อนที่จะสิ้นสุดที่กระทรวงศึกษาธิการครับ ในเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ เมื่อเดินทางมาถึงโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ โรงเรียนแรกตามกำหนดจัดกิจกรรมครั้งนี้รถแห่ได้หยุดอยู่บริเวณด้านหน้ารั้วโรงเรียน มีแกนนำกล่าวปราศรัยเชิญชวนให้นักเรียนออกมาร่วมกิจกรรมครับ ซึ่งแม้ประตูโรงเรียนจะปิด แต่ก็มีนักเรียนจำนวนมากออกมายืนออกันในบริเวณดังกล่าวครับ และร่วมชูสามนิ้วเพื่อเป็นแสดงพลังเป็นหนึ่งกับกลุ่มนักเรียนเลวนะครับ พร้อมยื่นหนังสือถึงผู้บริหารโรงเรียนให้ดำเนินการตามกฎกระทรวงศึกษาธิการ แต่ไม่มีผู้บริหารมารับนะครับ จึงติดป้ายผ้าและประกาศทางเครื่องขยายเสียงว่าโรงเรียนไม่เคารพกฎกระทรวงนะครับ ทางด้านนายณัฐพลทีปสุวรรณครับ รัฐมนตรีศึกษาธิการครับ กล่าวว่าไม่มีปัญหากับการชุมนุมของนักเรียน และพร้อมเปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกทางความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพราะที่ผ่านมาก็ได้เปิดช่องทางรับฟังปัญหาต่างๆของนักเรียนมาแล้ว โดยในวันที่ สอง ตุลานี้จะมีผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเข้ามารับฟังปัญหาของกลุ่มนักเรียน และอำนวยการความสะดวกอย่างเต็มที่นะครับ รัฐมนตรีศึกษาธิการกล่าวด้วยว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการวางแผนขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาต่างๆในกลุ่มนักเรียนเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นการปรับหลักสูตร การเรียนการสอนนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปในเรื่องนี้ครับ